สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูผักทอดพร้อมน้ำพริกกะปิมาชวนเพื่อนๆทำกันนะคะ วันนี้เราจะทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ ผักทอดของเราก็จะดัดแปลงมาจากเตาทาโกยากินะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สวยงามน่าทานมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกินหรือว่าทำขายค่ะ รับรองนะคะ เป็นที่สะดุดตาแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกกะปิให้เป็นของว่างทานเล่นๆแบบเพลินๆกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดแปะให้ตรงนี้เลยค่ะ ทั้งน้ำพริกและก็ส่วนผสมของแป้งนะคะ มาเริ่มกันค่ะ อันนี้ส่วนผสมของน้ำพริกนะคะ กุ้งแห้งค่ะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ กระเทียม กะปิย่างให้สุกเรียบร้อยค่ะ พริกขี้หนูเอาตามชอบนะคะ ปริมาณส่วนอื่นพี่ใส่ไว้ให้หมดแล้วค่ะ น้ำต้มสุกนะคะ น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำพริกกะปิที่จะจิ้มผักทอดวันนี้พี่จะใช้ปั่นเอานะคะ จะนำกุ้งแห้งไปปั่นก่อนค่ะ พอกุ้งแห้งละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็เทส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ลงไปปั่นด้วยกันเลยนะคะ พอออกมาก็ชิมรสค่ะ เติมได้ตามใจชอบนะคะ เป็นน้ำปลาหรือว่าผงชูรสอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าชอบรสไหนก็เติมได้เลยนะคะ ส่วนของน้ำพริกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของผักทอดกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแครอทนะคะ หั่นเต๋าแบบนี้ค่ะ ใครจะหั่นเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ มะเขือยาวค่ะ หั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ มะเขือยาวนี่หั่นแล้วแช่น้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวจะดำค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็นำไปลวกนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ นำมะเขือยาวลงไปลวกเลยค่ะ ลวกให้แค่พอสุกนะคะ เอาสุกประมาณนี้นะคะ ก็ตักออกมาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ แครอทก็ลวกไว้เหมือนกันค่ะ เอาแค่พอสุกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็น็อกน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะออกพักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผสมแป้งกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นมะเขือลวกแล้วนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับผงปรุงรสก็ตามชอบเลยค่ะ เป็นน้ำปลาหรือผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปค่ะ น้ำเปล่านะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ พอเข้ากันแป้งละลายหมดแล้วเราค่อยใส่ไข่นะคะ ก่อนที่จะใส่ไข่ลงไปตีไข่ด้วยค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แครอทก็จะทำเหมือนกันแบบนี้นะคะ วันนี้พี่ก็จะทำให้เพื่อนๆดูทั้ง2สูตรนะคะ สูตรใส่แป้งกับไม่ใส่แป้งนะคะ ไม่ใส่แป้งก็คือใส่แต่ไข่กับเครื่องปรุงรสค่ะ เพื่อนๆจะได้รู้นะคะ แล้วก็ทดลองไปด้วยกันเลยค่ะ ว่าสูตรไหนอร่อยกว่ากันนะคะ สูตรไหนสมควรจะทำขายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และนี่ก็เป็นชะอมค่ะ จะไม่ใส่แป้งนะคะ ชะอมพี่จะใส่แต่เครื่องปรุงแล้วก็ไข่ไก่เท่านั้นค่ะ เครื่องปรุงก็มีผงปรุงรสนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ตีไข่นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีปลาทูอีกอย่างหนึ่งค่ะ ปลาทูนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ตรงกลางนะคะ อันนี้คือไม้จิ้มค่ะที่เราจะเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้เตาของเราก็ร้อนเรียบร้อยนะคะ ทาน้ำมันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาผักลงแบบนี้เลยค่ะ ลงให้เต็มหลุมแบบนี้นะคะ ถ้าใครกลัวจะพลิกไม่ทันนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะคะ ใส่ทีละ 4-5 หลุมก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปลาทูนะคะ ใส่ไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ สำหรับปลาทูค่ะ ไม่ใส่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ พอใส่ครบแล้วเราก็ปิดด้านหน้าด้วยผักอีกนิดนึงนะคะ เราต้องใส่ผักให้ล้นๆแบบนี้เลยนะคะ เผื่อเราพลิกให้เป็นก้อนกลมก็จะได้ง่ายหน่อยค่ะ ก็จะได้เป็นก้อนกลมสวยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอด้านล่างเซตตัวนะคะ เราก็ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่าเซตหรือยังก็จิ้มดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเขาเซตตัวแล้วก็จะพลิกแบบง่ายๆค่ะ ค่อยๆพลิกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พลิกทีละนิดแบบนี้ค่ะ เว้นระยะประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีค่ะ ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆจนเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ สังเกตดูถ้าก้อนไหนเหลืองกรอบตามที่เราต้องการก็จิ้มออกได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้กรอบมากก็ทาน้ำมันบ่อยๆนะคะ และเตานี้ก็เป็นผักชะอมกับไข่นะคะ จะไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ล้วนๆนะคะ แค่ปรุงรสเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าแตกต่างกันแบบไหนนะคะ ที่ผสมไข่อย่างเดียวนี้เราต้องพลิกเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะเซ็ตตัวเร็วกว่าที่ใส่แป้งนะคะ ที่สำคัญนะคะ สูตรไม่ใส่แป้งก่อนสุกเราให้เร่งไฟขึ้นนิดนึงค่ะ ไข่ของเราจะได้กรอบนานๆนะคะ ไม่ยุบตัวง่ายค่ะ พอเหลืองประมาณนี้ก็เร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ส่วนของมะเขือยาวกันนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนแครอทค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นผสมแป้งนะคะ สำหรับความกรอบค่ะ เอาตามที่เราชอบนะคะ ถ้าอยากได้กรอบเยอะก็ทาน้ำมันแบบนี้บ่อยๆค่ะ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะคะ ก็จะได้กรอบตามที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้ของพี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ก็ได้ลองรสชาติดูแล้วนะคะ ว่า2สูตรแตกต่างกันยังไงค่ะ ใส่แป้งก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ส่วนที่ใส่แต่ไข่ก็จะเหมือนเดิมค่ะ อร่อยเหมือนเดิมนะคะ ไม่แตกต่างค่ะ ถ้าใครทำขายแนะนำเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แพ็คใส่กล่องสวยๆนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปตรงกลางค่ะ สามารถทานเล่นๆเพลินๆได้เลยนะคะ ยิ่งสูตรใส่แป้งนะคะ ไม่ต้องทานกับข้าวเลยค่ะ ทานเล่นๆได้เพลินๆอร่อยเลยค่ะ มีผักอะไรก็เติมลงไปเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ